gmm Slim ดูไม่ได้แต่สัญญาณมา
สองเก้า
อัปเกรดดูหน่อยสิ นี่ครับสัญญาณก็มาแต่ จะลองอัปเกรด เปลี่ยนค่า พี ดีดู
เป็นเป็นเฉพาะค่าเครื่องไอตัวกล่องนี้มันปะ
ครับ ครับกล่องกามี่รุ่นไม่มีบางบางรุ่น
บางรุ่นเนาะ
บางรุ่นก็ตายเลย
แต่รุ่นนี้ไม่มีปัญหา
แต่เรารู้จะได้บอสเดี๋ยวรุ่นเอา
แต่รุ่นเอา
<laughs> นี่มันบอกว่าไม่ยอมอัพ ตายแล้ว ไม่ยอมอัพ นี่สัญญาณมา ดูไม่ได้ เอาใหม่ดิ
ดูจากนี้เดี๋ยว เขาเปิดกี่โมงนะพ่อ
ฮะ
เขาเปิดกี่โมงนะ
สิบหก
โอ้อีกครึ่งชั่วโมง
สลิมนี่เพิ่มหรือลด ลดบ่มันถึง แล้วก็ อ้าวตายแล้ว โอเค วิ่งหรือเปล่า เต็มร้อย โอเค ดับเองปะเนี่ย เอามันดับเองเอาโอเค ดูสิขึ้นเอาโอเคได้แล้ว โอเคครับ จี เอ็ม Slim Slim ทำได้ มีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ ไว้บ่หรือยังไง พวกกล่องเล็กๆครับมีปัญหากันมี่ โอเคครับ ผ่าน เพราะเพราะกล่องรุ่นนี้ไม่ค่อยมีมีขายตามร้าน
อืมฮึ
ตามร้านดาวเทียมนะครับเขาเยอะมากับพวกห้างอย่างประมาณนั้น โอเคแล้วครับ
โอเคเนาะแค่อัปเกรดเนาะ
ครับผม พี ดี มันมีปัญหาเนี่ยแต่รุ่นไม่ไม่รุ่นขาวนะ
อืมฮึ
พี ดี มันก็ฝังมาเลยเนี่ยตัวนี้ บางตัวไม่ได้รุ่นเก่าต้อง ต้องอัพ ยู เอส บี ใส่ แต่ก็ดูไม่ได้หรอกจังหน่อยพอมันอันนั้นมันก็ตายอีก ถ้าเป็นช่างก็ได้เยอะ ถ้าเป็นคนดูเนี่ยอาจจะยาก โอเคครับน่าจะผ่านแล้วมั้ง เพราะสัญญาณมา รู้สึกตัวนี้จะทำให้หลายจุดอยู่เนาะสี่จุดนั่นเนาะ
ค่าใช้จ่ายเกิน
โอเค
ดูสิ
หน้าจอเปลี่ยนเลยใช่ไหม
โลโก้เปลี่ยนไหมบ้าง
อืม
ซื้อเครื่องใหญ่ออกมาทำไมให้มันเสียเวลา
อ่ามาแล้ว
ใช่
ไร้สายแบบนี้ดี
ถูกต้อง
ที่แคบๆที่สูงๆเช่นระเบียงบ้าน
ถือช่องหน่อย
คารห้า
มาแล้วโอเค น่าจะมาแล้วครับ
ก็จะเป็น อ่าอันนี้เป็นอะไร
เราเน้นช่องดิจิตอลเนาะ
เปล่าอ่ะอุ้ยตายเธอจะเป็นคนยังไงยะ
ดูไทยรัฐ
แน่นอน ใครจะไม่อยาก
จะมอบให้กับผู้ที่ทำ
ไทยรัฐ
หนึ่งคอมฟอร์ต เก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ศกนี้
ภาพแตกป่ะเลย
โอเค
ภาพแตกป่ะเดี๋ยวดู อันนี้แป๊บหนึ่ง จอแสดงโอ้ยตายแล้วไม่น่า ทำไมภาพแตก ห้าร้อยหกสิบห้าเจ็ดหกวันนี้ไหม ทีวีจอใหญ่วันนี้
สี่สองสี่
ใช้ฟูลเลยได้ไหม
อืม
พันแปดสิบ i ก็พอแล้วมั้ง แต่ติดไว้ห้าสิบ
มันตั้งค่า
นี่ความคมชัดนะ
ครับผม เมื่อกี้ห้าร้อยนึงอ่ะ
อือฮึ
ไม่แน่จอใหญ่ด้วย
ห้าสามเก้า
ไปไปไปนี่ฮะ
อ้าวขึ้นไหมเออนี่มาแล้วคม
แย่งกันจนสร้อยขาด
อือฮึ
เฮ้ย
คือส่วนหนึ่งติดมือเขาไปอีกส่วนหนึ่ง
น่าจะโอเคแล้วครับ เดี๋ยวเทสปิดอีกที
พนักงานดึงเอาไว้ได้
เทสเปิดปิด จอจากนิ้วเนี่ยหกสิบห้าป่ะเนี่ย หกสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าโค้ง เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยฮิตละจอจอโค้ง
อืมอืมจอ
มันเอ็นอย่างกับมันเฮ็ดมันไอ หาตำแหน่งยาก
อืมฮึ
บางบ้านอย่าแขวนแขวนกันยากเองมันโค้ง น่าจะโอเคนะครับ
โอเค
เดี๋ยวลองบูตอีกที สลิม เพราะสลิมมัน ภาพสวยอยู่แล้ว มันก็มีเงาสนอกเมื่อกี้ ขอบมีเงา อ้าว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 มันยัง
เซ็ต
แล้วภายในเซ็ตย้ำเลยคุณผู้ชม
มีอะไรบ้าง
ได้ผ้าปูที่นอนขนาดหกฟุตนะ
มันยังเนาะมันนี่ อ้าวอ้าว เป็นกับเอียงกันมันนี่ คือไหลวะ
ใจไม่เหงาแน่นอน
โอ้
นะฮะได้สีน้ำเงินไปหนึ่งสีขาวไปหนึ่งได้ผ้านวมไปอีกหนึ่งผืนคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ยอด
พันตำรวจตรีประเวศนะครับตำรวจที่อยู่ภายในห้างแล้วก็มาช่วยจับกุมเนี่ยพอคุมตัวได้ก็ประสานต่อโรงพักปากเกร็ด
เป็นกับช่องหรือเปล่า อืมโอเค
รับตัวต่อไปดำเนินคดีนะฮะ
เดี๋ยวเข้าไปดูอีกที
เหตุการณ์นี้หลายคนก็
เซ็นทรัลซิลเวอร์ห้าสิบ
ครับ
plus สูตรเพื่อวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปพร้อมวิตามิน
ครับผม
บี หนึ่ง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตาม
เรียบร้อยเมื่อกี้ตั้ง
หัวใจ
ความละเอียด full ไม่ได้ภาพกระตุกต้องตั้งมาแค่ หนึ่งพันแปดสิบ i เมื่อกี้ตั้ง P ไม่ได้ครับผม
ไปแน่นอน
ครับ